สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะแมลงภู่นะครับ นี่นะครับผม ลูกค้าสั่งมานะครับผม แล้วก็ให้เจาะ เจาะตูดให้ด้วยนะครับ ลูกค้าจะไปฝังกริ่งนะครับผม นี่นะครับจำนวน สองร้อย องค์นะครับผม สองร้อย ตัวครับผมนี่ครับ เป็นแมลงภู่สวยๆเลยนะครับ ท่านใดมีไม้อยู่อยากทำแมลงภู่นะครับ หรืออยากทำแบบอื่นนะครับ ทางเรารับออกแบบแล้วก็จัดสร้างให้นะครับผม ในราคามิตรภาพนะครับ ราคาย่อมเยานะครับผม ตามจำนวนครับจำนวนน้อยก็ราคาสูงครับจำนวนมากก็ราคาถูกครับผม ท่านใดสนใจครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก นะครับ หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับ นี่นะครับผม หรือว่าจะยิงยันตรงนี้ยิงยันตรงไหน run number ตรงไหนทางเราทำให้ได้หมดครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม